ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม JellycraftMC นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันกับซีรีส์ทุกอย่างจากเวทมนต์นะครับสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาต่อกันกับเรื่องของผึ้งนะครับ ซึ่งผึ้งนะครับที่เราได้ทำกันไปนะครับ ก็คือจะมีผึ้งเหล็กใช่ไหมมีผึ้งถ่านผึ้ง Enderman ไม่เกี่ยวผึ้งทองนะครับผึ้ง redstone ผึ้ง diamond แล้วก็ผึ้งควอตซ์ใช่ไหมซึ่งผมก็ได้เพิ่มผึ้งใหม่ตัวหนึ่งครับ ก็คือผึ้ง glowstone นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปจับได้ใน Nether นะครับ ลองเดินเดินหาดูว่ามันจะมีโอกาสที่จะเจออยู่นะครับ โอเค แล้วนี้ก็จะมีไอเทมต่างๆที่มีครับ อย่างเช่น iron เหล็กอะไรเงี้ยโคตรเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาต่อมาครับ คือไอ้พวกเนี้ย honeycomb นะครับที่เป็นพวกแร่ต่างๆเนี่ยเราจะเอามาแปลงออกมาให้เป็นไอเทมใช่ไหมเราจะต้องเอาไปเข้าเครื่องตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Centrifuge นะครับ ซึ่ง Centrifuge ผมก็ได้ทำไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ผมไม่ได้ทำ Centrifuge ใช่ไหมแต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้เจ้าตัว Centrifuge อ่ะ เอ่อถ้าเป็น tier ปกติครับ tier แบบโคตรต่ำเลยนะครับ ก็คือจะเป็น manual ใช่ไหมคือเราจะต้องทำการกด shift แล้วก็ทำการคลิกขวาเพื่อให้มันปั่นใช่ไหมซึ่งมันจะกินหลอดหาใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราอัปเกรดขึ้นมาให้เป็น Centrifuge ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า มันก็ยังดีไม่พอครับ เพราะว่าอัดบล็อกอ่ะไอ้เจ้าตัว Centrifuge แบบ tier ปกติอ่ะที่เป็นใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดนะครับ ให้มันเป็น tier ที่สูงมากกว่าไอ้เจ้าตัว Centrifuge ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเปิดหนังสือกันนะครับ ในหัวข้อของนี่ครับ Resource Bee ครับของ Finity Shards of Bee ตัวนี้นะครับ เราคลิกขวา แล้วก็มาดูในหัวข้อของนี่ครับ Bee Keeping Tool ครับเราจะมาอยู่ในหัวข้อนี้ครับ Bee Keeping Tool แล้วก็เริ่มมาหน้าที่ สอง นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ Multi Block Centrifuge นะครับ นี่มันจะเป็นบล็อกประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้อง craft ไอเทมขึ้นมา สอง อย่างครับ นั่นก็คือ Centrifuge Controller กับ Centrifuge Casing นะครับ วันนี้ผมก็ได้ craft มาเรียบร้อยครับ เป็น Centrifuge Controller กับ Centrifuge เป็นแบบ Casing นะครับ ซึ่ง Casing อ่ะมันจะต้องใช้ไอเทมตัวหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Waxed เอ่อ Machine Block นะครับ ซึ่งมาได้มาจากการทำ Trim Wax นะครับ แล้วก็ Iron Block ซึ่ง Trim ก็คือเอา Wax Plank นะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็น Bee Wax ก็คือขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ขี้ผึ้งสี่แล้วก็ plank สี่อย่างนี้จะได้เอ่อ plank ที่เป็นเคลือบขี้ผึ้งอะครับ โอเค ซึ่งเราก็จะมาเปิดหน้านี้นะครับ มันจะมีรูปลูกตาเราสามารถคลิก Visualize นะครับ เพื่อวางเป็นเหมือนคล้ายๆกับเค้าโครงนะครับ แล้วเราก็วางไปครับ ตรงนี้เป็น casing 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 นะครับ ตรงนี้เป็น controller นะครับ แล้วก็วางขึ้นมา วางขึ้นมา วางขึ้นมา ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ปิดไป นี่ปิดปิด คือถ้าสมมุติเราวางแล้ว ไอ้เจ้าตัวตัวเนี้ยมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราวางถูกต้องนะครับ นี่ ขนาด multi block ตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็น เอ่อ กว้างสาม ยาวสามนะครับ แล้วก็สูงสี่นะครับ ข้างในก็คือปิดให้หมดเลยนะครับ นี่ แล้วเราสามารถคลิกขวา นี่ครับ มันก็จะมีหน้าต่างนะครับ ก็คือเราสามารถทำทีหนึ่งได้ถึงสามเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค แต่ทีนี้ผมขอเคลื่อนไอ้เจ้าตัว controller มาไว้ข้างหน้าตรงนี้แล้วกัน ปั๊บปั๊บอย่างนี้นะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วเราก็ต้องให้กระแสไฟฟ้าใช่ไหม ซึ่งผมก็จะมาทุบเครื่องนี้ครับ Honey Generator นะครับ ซึ่ง Honey Generator อ่ะ มันจะสร้างพลังงานนะครับ จากน้ำผึ้งนะครับ นี่มันก็จะค่อยๆดูดพลังงานเข้ามานะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ครับ ผมได้ใส่ Honey ไว้ แล้วมันก็สร้างพลังงานขึ้นมานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Centrifuge ไอ้เจ้าตัว Multi Block ตัวเนี้ย เราสามารถใส่เป็นบล็อกได้แล้วนี่ อย่างนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้อง เอ่อ อาจจะมีขวดให้มันนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อให้มันได้เป็นน้ำผึ้งด้วยนะครับ ซึ่งน้ำผึ้งพวกเนี้ยเราก็จะสามารถเอามาสร้างพลังงานในเครื่องนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ เติมน้ำผึ้งเข้าไปเพื่อให้มันสร้างพลังงานขึ้นมานะครับ นี่และสังเกตไหมว่าเราได้เร็วมากๆเลยนะครับ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะเร็วกว่าพวก เอ่อ centrifuge ที่เป็นบล็อกปกติครับ อืม นี่เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะ อย่างรวดเร็วอะทำให้นะครับ ไอ้เจ้าตัวพวกเนี้ย ผมไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง เอ่อ ค่อยๆใช้งานมันแล้วนะครับ เราก็สามารถทำอัดมาเป็นบล็อกได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้อัดบล็อกทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดตรงนี้ผมก็อัดมาหมดเลยนะครับ อาจจะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยมันไปแล้วกัน ผมก็จะมาเข้าเครื่องนี้โดยทันทีเลยนะครับ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เหล็ก ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นทองเนี่ย มันก็จะจัดการได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอเค ซึ่งในเนี่ยมันจะมีแท้งเก็บของเหลวด้วยนะสังเกตไหมว่ามันจะมีแถบอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นเก็บน้ำผึ้งในกรณีที่เราไม่มี glass bottle เนี่ย มันก็จะเออเก็บไว้อยู่ในแท้งได้ด้วยนะครับ โอเค อันนี้มันอาจจะยังดูช้าไปนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดเพิ่มเติมให้เป็น Tier Elite นะครับ ซึ่ง Tier Elite ก็คือต้องใช้ Block of Netherite นะครับ แล้วก็พวก Eye of Ender Ender Pearl นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังมีงบประมาณไม่มากพอนะครับ น้ำผึ้งพวกนี้เราก็สามารถกินได้นะเพื่อเพิ่มหลอด saturation นะครับ คือน้ำผึ้งตอนนี้ผมเก็บเนี่ย ใช้เจ้าตัว Nether Honey Honey Tank เนี่ยเก็บน้ำผึ้งอ่ะ เก็บมาเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็คือได้เวลา drain น้ำผึ้งทิ้งมั่งละ ซึ่งนอกจากที่ผมจะมาทำเครื่องไอ้เจ้าตัวสกัดของนะครับออกมาจาก honey ใช่ไหม ผมก็จะมาทำอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับตั้งแต่ต้นคลิปก็คือกรงเนี่ยมันจะเป็นกรงพิเศษนิดนึงคือ มันจะเป็นกรงที่ผมใส่ผึ้งทองนะครับ เป็น gold bee ไว้ ซึ่งไม่มีไอ้เจ้าตัว beehive นะครับ ไม่มีไอ้เจ้าตัวบล็อกที่ให้มันตอม ไม่มีระบบอะไรเลยนะครับสำหรับกรงนี้ คือกรงเนี่ยผมจะทำใน episode นี้นะครับ ก็คือการ mutation นั่นเองนะครับ ก็คือผมจะให้ผึ้งมันกลายพันธุ์นะครับ เพราะว่าผมจะต้องการ item นะครับ ก็คือเป็นผึ้งตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Netherite Bee นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเรามาเปิดสูตรนะครับ Netherite Bee นะครับ หรือไม่ก็ผมจะทำ item อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่มีชื่อว่า Beepedia ครับ เนี่ยมันล้อมาจากไอ้เจ้าตัว Wikipedia ครับ ซึ่งเราสามารถมา search ได้นะครับ สมมติผม search ไปว่า Netherite นะครับ การเกิดมันไม่มีครับ ผมหาการเกิดไม่เจอ เนี่ยเกิดมันมันไม่เกิดนะครับ ใน Nether มันก็ไม่มีด้วยนะ ซึ่งมันได้มาจากวิธีการอย่างเดียวก็คือทำเป็นไข่เอ่อ Netherite Bee นะครับ ซึ่งไข่ Netherite Bee อ่ะมันจะมีวิธีการทำอยู่ก็คือใช้ทองนะครับ แล้วก็ block of Netherite อย่างนี้นะครับ กับ สอง ก็คือใช้เป็น Netherite Bee ซึ่ง Netherite Bee เราไม่มีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอา Block of Netherite นะครับ เอามาเปลี่ยนพื้นนะครับ ผมก็เอา Block of Net Netherite นะครับ เดี๋ยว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 ผมขอเอาจับมันก่อน รู้สึกมันจะมาทำไมในบล็อกนี้ ผมก็จะวางเป็น Block of Netherite นะครับ วางไปแบบนี้ วางไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยผึ้งออกมาครับผึ้งทอง ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วให้มันดอมดมไอ้เจ้าตัว เอ่อบล็อก Netherite นะครับ ซึ่งพอดอมดมไปเรื่อยๆ มันจะมีโอกาสอยู่นะครับที่มันจะดอมดมไปแล้วให้ block of Netherite มันจะกิน block of Netherite ไปนะครับ และทำให้มันกลายออกมาเป็นไข่นะครับ spawn ออกมา ซึ่งระยะเวลาผมดูแล้วมันก็ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้นอกจากไอ้เจ้าตัวเนี้ยผมลืมไปอย่างหนึ่งก็คือบล็อกอะที่มันจะดอมดมอะผมคิดไว้ว่าผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นบล็อก marble แล้วกันนะครับ ก็คือเป็นบล็อกพวกหินอะคือผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถแบบกินหญ้าคือหญ้ามันไม่สามารถกินได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ก็คือมันจะมีปัญหาว่าบางทีมันอาจจะไปกินช้าไง หรือบางทีมันอาจจะไปติดกับหญ้าอย่างเดียวอะซึ่งถ้าสมมติเป็นพวกบล็อกหินอะมันไม่น่าจะเกี่ยวแล้วนะครับอืมผมก็เลยจะเปลี่ยนบล็อกให้เป็นพวกบล็อกหินอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาลองดูไปเรื่อยๆอ่ะ มันน่าจะ กิน Block of Netherite นะครับ แล้วออกมาให้เป็นไข่นะครับ โอเค ผมจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็รอไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้ โอ้หายไปแล้วครับท่านผู้ชมสังเกตไหมนี่เอา เฮ้ยหายไปแล้ว นี่นี่ครับท่านผู้ชมผมได้มาแล้วหนึ่งใบ เฮ้ย นี่ไง นี่ผมวางใหม่ นี่ สังเกตไหมครับเมื่อกี้บล็อกหายครับ เออแล้วนี่ผมก็ได้ไข่มาแล้วฟองหนึ่งแล้วนะครับอย่างน้อยนะครับเราก็ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยครับเป็น Netherite Spawn Bee Egg นะครับ โอเคอย่างน้อยเราก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยครับสำหรับ เอ่อเจ้าตัวการ mutation นะครับ โอเคนะครับซึ่ง เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมขอมาเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะครับระหว่างไอ้เจ้าตัว quartz กับ diamond คือผมเหลือกรงไว้เพื่อใส่ netherite นี่แหละมา ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็วาง beehive ไปตรงนี้นะครับหนึ่งอัน beehive ที่ผมจะต้องวางบล็อกดินแล้วค่อยวาง beehive เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นรูแบบนี้ด้วยนะครับก็คือเพื่อให้ผึ้งมันสามารถเข้าเข้าออกออกได้นะคือถ้าสมมติเราไปวางทิศอื่นเนี่ย ผึ้งมันจะออกไม่ได้นะครับแล้วมันจะไม่สามารถผลิตผลผลิตได้นะครับอันนี้ก็คือเป็น จุดหนึ่งที่เราจะต้องรู้ไว้เลยว่าเราจะต้องวางแบบนี้เท่านั้นนะครับ โอเคแล้วตรงนี้ผมก็ทุบทิ้ง แล้วก็วางเป็น เอ่อ drawer ไว้นะครับ แล้วผมก็จะเข้ามาข้างในเพื่อวาง dispenser ไว้นะครับแล้วก็วาง hopper ไว้ตรงนี้ด้วย นี่ครับเสร็จแล้ว แล้วตรงนี้นะครับผมก็จะต้อง คลิกขวาที่ netherite นะครับปึ้งหนึ่งตัวได้เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้ ผึ้ง netherite มาแล้วนะครับซึ่งผมก็จะมาดูสิว่าผึ้ง netherite มันดอมอะไร มันดอมดม netherite โอเค นี่เรามี netherite พอดีเลย ผมก็จะให้มันดอมดม netherite ไป ไปดอมดมไป ถ้าสมมติผมต้องการอีกตัวหนึ่งอ่ะผมก็จะสามารถผมก็จะสามารถเอาไอ้เจ้าตัวเอ่อ Netherite Bee ออกมา mutation อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับโดยใช้ Netherite Honey Block นะครับซึ่งมันจะมีโอกาสนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาเป็นไข่นะแล้วก็อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาเป็น Honeycomb Block นะครับ อืมก็มีโอกาสอยู่ก็โอเคซึ่งผมก็วางเป็นนี่ glass ไปปึ๊กตรงนี้ใส่ทรายไปหกแล้วก็ใช้ Random Forest คลิกขวานะครับเพื่อล็อกไว้ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ามันมาอีกไหม ไม่มาเลย โอเค ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหรือไม่ก็เบื้องหลังเดี๋ยวผมค่อยมาจัดการกับมันอีกทีนะครับ ว่าให้มันเกิดมาอีกสักฟองหนึ่งนะครับสำหรับใน episode นี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันใน episode หน้าครับ ไปแล้วครับ เย้